สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมา เช็คกวักมรกตนะคะ หลังจากที่ฝนตกกระหน่ำ 5 วันติดๆเลยค่ะทุกคน เมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะ หนักทุกคืนเลยค่ะ เพิ่งหยุดเมื่อช่วงกลางวันวันนี้นะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะคะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะแพ็คต้นไม้ส่งให้กับเพื่อนนะคะ แต่เนื่องจากว่า ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะทุกคน เราก็เลย ติด ฝนด้วยติดงานด้วยนะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สั่งซื้อกวักมรกตที่บ้านของเรานะคะ อดใจรอนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์จะส่งให้นะ คืนนี้จะแพ็คให้ค่ะ มาที่กระถางนี้ก่อนนะ กระถางนี้เป็นกระถางยอดอ่อนที่ เกิดจาก ช่วงฝนตกเนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่าโคนเขาเน่านะทุกคน โคนเขาเน่าแล้วก็หลุดออกมา ตรงบริเวณก้านนี้นะคะ เราก็เลยเอามาตัดบริเวณที่เน่าออก แล้วก็เอามาชำ ลงในดิน ผ่านไปประมาณ วันนี้วันที่วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ เราชำได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะทุกคน น่าจะประมาณวันจันทร์วันอังคารนี่แหละค่ะ ที่เราตัด เราไปเจอก้านอ่อน ที่แบบว่าโคนเน่านะคะ เราก็เลยเอามาชำลงดิน กรณีที่แบบ โคนเน่านะคะทุกคน ดินที่เหมาะมากๆในการชำกวักมรกตก็คือดินแบบเนี้ยทุกคน ดินที่มีทราย ดินทรายปนนะคะ น้ำจะซึมผ่านได้เร็ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดชำ วิธีอื่นนะ ก็ใช้ดินแบบนี้นะ เนี่ยใช้ดินแบบนี้ เป็นดินทรายปนดินร่วน เอามาปลูก หรือว่าเอามาชำ อย่างก้านนี้นะคะ เราก็แยกชำใบทุกคน เนี่ยแยกชำใบ ตอนนี้ก็ขึ้นยอดใหม่แบบนี้นะ อันนี้เป็นการ ชำใบโดยใช้ดินร่วนปนดินทรายที่เรา ไปขุดเอาตามท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะ ส่วนยอดนี้นะคะ เป็นยอดที่ เราเอามาชำไว้ในกระถางนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นยอดที่เราดึงออกมาจากต้นเดิมนะ กลุ่มนี้เป็นต้นลูกนะคะ ต้นลูก ต้นลูก ส่วนต้นแม่ก็คือใบนี้ ใบนี้นะ อันนี้เป็นกวักมรกต แคะนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นยอดใหม่ละ ความรู้สึกส่วนตัวก็ชอบดินแบบนี้นะคะ อย่างใบนี้เป็นใบที่แบบ มีปัญหา หมายถึงว่าใบเขาไหม้นะคะทุกคนเราก็เลยเด็ดออกมาชำลงในกระถางแบบนี้ ฝนตกหนักมาเช็คดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง มีเน่าก้านไหน อันนี้น่าจะยังรอดอยู่นะคะทุกคนสองก้านนี้ ส่วนก้านนี้เราไม่ห่วงเพราะว่าดินที่เราใช้เป็นดินทราย ดังนั้นเขาจะไม่อุ้มน้ำอยู่แล้วนะทุกคน น้ำซึมผ่านได้เร็ว และที่สำคัญเราไม่ต้องซื้อดินด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วตามท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะ ก็เป็นการประหยัดงบประมาณในการ ปลูกต้นไม้ใช้ดินง่ายๆกวักมรกตเราก็ งามได้เหมือนกันนะ